นี่คือเสียงของผมจากคลิปเบื้องหลังนะทุกคน สวัสดี วันนี้เราอยู่ที่งานพาณิชย์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ปี สองห้าหกหก นะทุกคน จะบอกว่าคนแม่งเยอะมาก ไม่ ไม่ได้เยอะเพราะนักเรียนเรานะ มันเยอะเพราะว่ามีเด็กจากโรงเรียนอื่นเนี่ยเข้ามา ต้องขอโทษด้วยนะครับ ภาพจาก พี โอ วี คนนี้ก็จะเอียงๆหน่อยนะทุกคน เนี่ย ตามที่พวกคุณเห็นนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก็จะลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบูธนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกสี่นะทุกคน ตอนนี้รุ่นพี่กำลังจะเตรียมสถานที่ให้น้องๆขึ้นไปดูการแสดงบนตึกสี่นะทุกคน เราก็จะไปส่วนของสนามบาสนะ เพราะว่าคนมันเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะน้องๆที่เข้ามาที่วิไลเรามีจำนวนประมาณพันคนเหรอมั้ง วันนี้งานพาณิชย์มันมีอยู่สองวันใช่ไหม เราก็จะต้องเตรียมความพร้อมน้องๆก่อนที่น้องๆจะเข้ามาวิไลเรา แล้วตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปสนามบาสเพื่อที่จะไปส่วนของตลาดนะครับ ที่งานพาณิชย์มันจะมีตลาดอยู่ตรงส่วนของเวทีนะทุกคน เราก็จะไปกันเลยนะทุกคนในส่วนของตลาดนะครับทุกคนก็จะมีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าไปอยู่ในส่วนของตึกสี่กันหมดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกพี่ๆที่ขายอาหารอยู่ตามซุ้มนะครับ
ไอ้เหี้ยคือคนเหี้ยลูกกูเองอะลูกกูเองลูกกูเองอะเนี่ยลูกกูเอง
เวสัตว์เดี๋ยวแม่โบมันเกย์นะครับจำไว้นะครับจำไว้โบมันเกย์เรื่องไทยเรื่องไทย
ตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนคนถ่ายนะครับทุกคน ก็จะเห็นได้ชัดว่าจะมีการถือนิ่งกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเจอไอ้นี่ละ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเอ่อแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ กับการเล่น เอ็น จี แอล ในเมื่อวานนี้
ฮะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้กูไม่ได้เล่นกับพี่ดิวด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมรีบตอบล่ะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ไม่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 
ไม่ไม่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เรื่องจริงครับ
คิดว่าเป็นแล้วเราคิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับ
เออคิดว่าจริงไหมครับ
กูกูกำลังนั่งลุ้นอยู่ไอ้เหี้ย
ครับผม
ไม่เห็นคำที่เขาตอบป่ะเออกูลุ้นคำนั้นแหละ
โอ้จริงไหมเนี่ย
กูไม่ได้เป็นคนถามไง
โอ้
หรอครับ ไม่ไม่ใช่คุณจริงๆหรอครับ แล้วเครื่องที่ถามมันเป็น Xiaomi สิบเอ็ด ที ได้ยังไงล่ะครับ
กูจะไปรู้กับเขาไหมล่ะ
อ้าวแล้ว Xiaomi สิบเอ็ด ที นี่ใครถามครับ
เมื่อคืนเหรอกูได้เล่น อาร์ วี กับน้อง
ไม่ไม่ไม่ผมถามว่าเครื่อง Xiaomi สิบเอ็ด ที ใครเป็นคนถาม
ปั๊บไม่อยู่ด้วย
กูไม่รู้
มั่นใจเหรอ
เออจริงๆวันนั่งทำงานวิทย์อยู่ทักไปหาไอ้ตังได้ไอ้ตังยังรู้เลย
หรอ
เออ
แล้วคิดยังไงบ้างครับกับการที่เขาตอบว่ามีคนที่ชอบ
กูอยากรู้เลยนี่มันมีอะไรวะเฮีย
กูก็ลุ้นอยู่แหละ
รู้เรื่องอะไรเหรอ
เฮ้ยบอสเอาไปจากไหนวะ
ฮะ
เอาไปจากไหนวะ
ไม่รู้
ของกูเองนี่แหละ
เอามาใส่เล่นเนี่ย
ไป
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่
แต่ว่าเป็นโกอ่ะ
นี่
โอ้ ห้องนี้ว่าบิงโกอ่ะ ไปเห็นปะ
ไปหอประชุมหมดแล้วเล่นต่อได้ปะเนี่ย
เล่นต่อดิ อย่าออกกล้องอะดีเราอ่ะ มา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  มีอะไรอยากพูดไหมครับวันนี้ ถ้าเล่นชนะแล้วพี่พี่จะเอาของขวัญไปให้ใครครับ
ให้พ่อ พ่อพี่อยากได้น้อง อย่างนี้อ่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงเว้ย
ผมแค่มาถ่ายงานครับ
อินชานา เตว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 
เก็บไว้หน่อยดิ
จานไปไหนเนี่ย จานจะไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมโบย่านะครับ ไม่หาย สวัสดีครับ